ณเดชน์ ญาญ่า เผยฤกษ์แต่งได้วันนี้คือวันดีที่สุด เผยฤกษ์แต่งได้วันนี้ ปักหมุดฤกษ์แต่งได้วันนี้ ณเดชน์ ญาญ่า ขึ้นแท่นว่าเป็นบ่าวสาวล่าสุด ขอแต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงเดือนมิถุนาสำหรับคู่จิ้นคู่จริงอย่างณเดชน์และญาญ่า และแฟนคลับต่างพาลุ้นถึงเรื่องฤกษ์วิวาห์จะเป็นวันไหน ซึ่งณเดชน์ได้เปิดเผยว่า เรื่องฤกษ์แต่งได้แล้ว แต่ขออุบไว้ก่อนเพราะต้องดูเรื่องงานที่จะจัดในวันนั้น มีหลายฤกษ์ขอดูดูไว้ก่อนยังไม่ได้ลดเรื่องงาน เพราะรับไว้หมดแล้ว ตอนนี้คือมีไอเดียอะไรก็มาแชร์กัน ก่อนหน้านี้ย่าบอกว่าจะเปลี่ยนชุดในวันงานเยอะ ตนเองก็จะเปลี่ยนเยอะตามด้วย เรื่องสถานที่ยังไม่แน่ใจว่าจะจัดกี่ที่เราจัดเท่าที่จำเป็น คุยกันไม่มีอะไรขัดแย้งราบรื่นดี